อ่ะสวัสดีครับผม ก็หลังจากทาง ผู้อาวุโสนะครับ แบบทำการไอพิธีอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยแหละ ก็เหลือแค่ ยกเสาแล้วก็ แตะ แตกดิ แตกจาก เสากับไอเนี่ยนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่ะ วินาทีสำคัญนะครับ <coughs> ยกเสาเอก
เดี๋ยวเด้อกลมไว้อะเดาะไปเด้อ
เลยติดคอนิดหน่อยนะครับ
คำพูดบาทนี่
ระวังสายไฟเด้อตะนาย
เย็นและหืนหลังนี่บาท
พูดครับพูดนะ
คำพูดนี่ดิ
เจอตรงไหนละเจอรถมาเลยที่เราเล่นรอบตรงนั้น
ลูกท่านท่านเนียงกันเลย เอาล่องรถเอาล่องรถนะเด้อแกลี่ไปล่องรถไฟดู
จับนี่เนาะ
เอาโยน
มันเลยได้นี่
เต็กอีกไว้นะเฮ้ย
ดูนะ
เอาโจนี่มันเอียงมันมีมุมตีนขาด
มองกันนะทีเดียว
แต่เอาอยู่ได้เลย
โยนได้ต่อต่อนี่เลยจะนอน
ได้เลย
โยนต่อต่อแกไทยไทยหมูทอด
เป๊ะ
เนี่ย
เกือบเป๊ะเนาะ
นี่แล้วไง
ได้ปะ
ตะรู้
เออนี่
เป๊ะจะคอยจักว่าไงเป๊ะยาก
มูทองเด้อ
ลงมานะ
มูทองเด้อมูทองเด้อ
นี่เราเลยมันตักว่าจะนุ่มมาได้เลยแหละ
ไม่ได้มันโตเลย
เชื่อมนะ
ช่วยนึกช่วยนึก
เป๊ะ
ในเด็กเจียงเถอะเจอ
คำคูณมา
องศาได้บื้นจะเดี๋ยว อันนี้มันเลี่ยมมาบื้นนี่มาบื้นโจ้
เอาเจียง เปิดโลนได้กี่ได้
เลยนะเหรอ
ฮะ
เลี่ยมจะได้ไหม
ตั้งเอาไว้นะ
นิดนึง ตั้งคำพูดไหมล่ะ
ตั้งคำพูด
เอา
อันนี้ค่อยเจาะกระคักดิเนาะ
เอาตู้ได้เอาเจียงนะตู้โลนตู้
เดี๋ยวรถเดี๋ยวไปรถก่อน
อืม
ให้ตั้งคำพูดได้
โอ้
มันกายมานี่บอกคำพูดเรื่องกายมานี่
ตะกี้นะก้มเราไว้ เอาเจียงเอานกก้มเราไว้ก๋วยเต็ก
โคยลงคุณโน เจ้าน้องนะพื้นพอได้ที่จะยกอีกเลยกันโคยเลย
ไอ้งวดจะเลย
กาแฟเด้อในกาแฟ
ไม่ได้ ไปแหละตาม
<laughs>
อันนี้อ้อยเปิ้ลน้องขายนี่นะเลยเอาไปต่อจันไว้น้องขายถึงจบอยู่ข้าพูดว่ะ
เออ
พวกกู
พอละพอละ
โอ้ปวดหัวเลยจับตลอด
มีละ เจ้าคำพูดคนเดียวไป
โจ้พูดคนเล่นเล่นได้
หัวตะปูก็ได้
เออโจ้พูดคนเล่นเด้อ
พูดคนเล่นเด้อ
เดี๋ยวนี่เจ้า
ว่าอัลลอฮ์ตั้งได้ที่นะ
อะไรล็อกช่องยูทูบอะไร
ล็อกช่องอะไรที่โจ้พูดคนเล่นใครรู้ ตาเอาตั้งตาเกลือเลย
เพราะว่ายิงกูไปแล้วยามันโอ้
เดี๋ยวว่าที่ให้เขาเจาะฉันจนทั่ว
มาลูกมา
เออน่ะเฮจื้อเฮเงินกูจับเฮเงินพ่อ น้ำมันยี่เฮเงินเงินได้
มาอย่างนี้
อ๋อจะเล่นรถขนาดมาไปรุ่นโน้กี่รถ
จะหลังแห้งได้พอยเลย
รถที่ตื่นหรอก
น้อยมันก็มีเนี่ย
รถไม่ได้เพี้ย
ลื้อได้รถคันตัวเฮเจอมันไม่กินชูเล่นกระบื้อเลิกอยู่ยังไง
ตัวนี้ให้ติ๊กที่แตงโมครับ
เออกูเยี่ยมทำได้ตีพงสามหมื่น
เสาเอกจ้ำเสา
เอ็นเด็กมันมีเอ็นเลยเด้อ
อะไรล่ะ เยี่ยมเลยแหละ ครบยี่ที่ไหนอุปกรณ์ โอ้ยมอง
อ่ะก็เรียบร้อยแล้วครับเสาเอกของเรา เราก็ยกเสาเอกแล้วก็แตกติดมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เอาละต่อไปก็เหลือเสาอื่นๆนะครับ ก็เอาละก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย